สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะ jimmytampaidoo วันนี้ วันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ ภาษีหุ้น-คริปโต ซึ่ง อาจารย์ได้โพสต์บทความนี้ไว้ในช่อง Money Chat Thailand ทุกท่านสามารถเข้าไปชมไปอ่านได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือให้จิมอ่านให้ฟังดีกว่าค่ะเอาเป็นว่าภาษีหุ้น-คริปโตทำไมถึงต้องเก็บมันมีเหตุผลอะไรมีเงื่อนงำอะไรอยู่ตรงนั้นหรือไม่ เก็บจริงแล้วจะคุ้มไหม แล้วในมุมมองของดร.เนี่ยมองว่ายังไงบ้าง แม้ว่าก่อนหน้านี้ดร.จะเคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ แต่แน่นอนว่าดร.ก็มองว่าได้ไม่คุ้มเสียหรอก แล้วก็ไม่ใช่จังหวะที่จะมาเก็บอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะมันเป็นต้นทุนของนักลงทุนแบบพวกเดย์เทรดทั้งหลายเนี่ยแหละ ถ้าพวกเดย์เทรดเขาไม่มาเล่นหุ้น บรรยากาศมันจะเป็นยังไงคะ มันก็ไม่คึกคักใช่ไหมคะ เพราะเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าตลาดหุ้นในช่วงที่หลังจากโควิดมาเนี่ย เดย์เทรด นักเดย์เทรดเนี่ยเป็นตัวสร้างสีสันและเป็นตัวสร้างบรรยากาศให้กับตลาดหุ้นให้คึกคักได้นั่นเองค่ะ ถ้าพวกเดย์เทรดเขาไม่ไม่มาเล่นแล้วเนี่ย บรรยากาศและเสน่ห์มันหายไปเอาละตรงนี้มันได้ไม่คุ้มเสียอย่างที่ดร.ว่านั่นแหละค่ะ แต่เอาเป็นว่าการที่ดร.ท่านหยิบมาเขียนเรื่องนี้อีกครั้งเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีนัยยะอะไรสำคัญอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้น ไปฟังกันดีกว่าค่ะ การเก็บภาษีจากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หรือการซื้อขายหลักทรัพย์อย่างอื่นเช่นตราสารหนี้ หุ้นกู้ หรือพันธบัตรนั้น เป็นสิ่งที่นักลงทุนต่างก็หวั่นเกรงกันมาตลอด คิดเป็นเวลาก็หลายสิบปีมาแล้ว ครั้งหนึ่งประมาณ สิบห้า ปีมาแล้ว ผมยังจำได้ว่ารัฐมนตรีคลังในยุคนั้นได้ประกาศเก็บเงินสำรอง หรือก็คือภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักลงทุนที่นำเงินดอลลาร์เข้ามาลงทุนในประเทศไทยโดยเหตุผลที่ทำก็เพื่อที่จะขจัดการเก็งกำไรค่าเงินบาทที่กำลังแข็งตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เหตุเพราะว่านักลงทุนเหล่านั้นนำเงินดอลลาร์จำนวนมากเข้ามาซื้อตราสารหนี้ระยะสั้น ซึ่งทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น และก็อาจจะถอนเงินกลับอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการเก็งกำไรที่จะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและการเงินของไทย อย่างไรก็ตามเงินที่จะเข้ามานั้นไม่มีใครรู้ว่าจะเข้ามาลงทุนอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนจำนวนหนึ่งก็น่าจะต้องเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นอย่างแน่นอน การควบคุมเงินตราทางอ้อมโดยการเก็บภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ คงจะทำลายตลาดหุ้นอย่างแน่นอน เพราะนักลงทุนต่างประเทศที่ลงทุนในตลาดหุ้นนั้นมีมากถึงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาด ดังนั้นทันทีที่ประกาศราคาหุ้นจึงทิ้งดิ่ง ช่วงแรกถึงพื้นหรือฟลอร์ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ต้องปิดตลาดเป็นเวลา สามสิบ นาทีตามระบบ Circuit Breaker พอตลาดเปิดใหม่อีกครั้ง หุ้นก็ตกลงไปอีกจนถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ต้องปิดตลาดอีกครั้ง แต่แล้วมันก็หยุดตกและปรับตัวขึ้นมาบ้าง และปิดตลาดวันนั้นที่ หกร้อยยี่สิบสอง จุด ตกลงไป หนึ่งร้อยแปด จุด หรือติดลบ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะเป็นการตกลงมาในหนึ่งวันครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในตลาดหุ้นไทย หลังจากตลาดหุ้นปิดวันนั้น รัฐบาลก็ประกาศถอย ตลาดหุ้นก็กลับสู่ภาวะปกติ ตั้งแต่นั้นมา เรื่องของการเก็บภาษีในการซื้อขายหุ้นที่จะทำให้คนบางส่วนเนี่ยถอนตัวจากการลงทุนในตลาด ก็กลายเป็นของแสลงทุกครั้งที่มีการพูดถึง ราคาหุ้นก็มักจะตกลงมา ดังนั้นความคิดที่จะเก็บภาษีเพิ่มเติมจากภาษีที่มีอยู่ เช่นภาษีเงินปันผลจึงห่างหายไปนาน จนถึงช่วง สองถึงสาม สัปดาห์มานี้ ที่กระทรวงการคลังเริ่มจะคิดเก็บภาษีใหม่ คราวนี้ไม่ใช่เฉพาะหุ้น แต่รวมถึงเหรียญคริปโตที่กำลังร้อนแรง และโตระเบิดที่จะเข้าข่ายต้องถูกเก็บภาษีด้วย เหตุผลที่ต้องเก็บภาษีนั้น ที่จริงก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องหาเงินมาใช้ในฐานะรัฐบาลที่ต้องบริหารประเทศโดยเฉพาะในช่วงที่รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายในช่วงโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นที่ต้องเป็นตลาดหุ้นก็เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับภาคเศรษฐกิจอื่นที่ต้องเสียภาษีกันทั้งนั้น อย่างไรก็ตามในฐานะทางเศรษฐกิจอย่างประเทศไทย ข้อยกเว้นก็ต้องมี โดยเฉพาะในกรณีของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ประเทศไทยต้องการส่งเสริมให้เกิดขึ้น และให้เจริญเติบโตและก้าวหน้าขึ้น ในกรณีดังกล่าวถ้าเราจะเก็บภาษีเต็มรูปแบบ มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย หรือเกิดแล้วก็ไม่โต ซึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจไม่ก้าวหน้า นอกจากนั้นภาษีที่คาดว่าจะได้ก็จะไม่ได้ด้วย ตัวอย่างกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ไทยต้องการส่งเสริมโดยการลดหรือยกเว้นเรื่องภาษีก็เช่น การลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆที่ผ่าน บี โอ ไอ หรือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือเขตอุตสาหกรรมพิเศษต่างๆเป็นต้น ในส่วนของตลาดทุนเองนั้นเราก็เริ่มส่งเสริมโดยการก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์และงดเว้นภาษีในการซื้อขายหุ้นและกำไรจากการลงทุนของนักลงทุน ทั้ง สองสาม กรณีดังกล่าวนั้นก็มีการทำกันทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศที่กำลังพัฒนาที่ต้องการส่งเสริมให้เกิดตลาดทุนหรือตลาดหลักทรัพย์ที่มีประสิทธิภาพ แน่นอนว่าประเทศกำลังพัฒนาบางแห่งไม่ได้ส่งเสริมและก็เก็บภาษีตามปกติ เช่นเดียวกับประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ก็ยังส่งเสริมโดยไม่เก็บภาษีซื้อขายหุ้นอย่างสิงคโปร์ เพราะเขาอาจจะคิดว่าเก็บไปก็ไม่คุ้ม เพราะคนอาจจะหนีไปเทรดที่อื่นได้ แล้วเขาก็จะไม่ได้อะไรเลย แต่กลับเสียโอกาสที่จะมีตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ ที่จะช่วยให้บริษัทต่างๆ สามารถระดมทุนเพื่อพัฒนากิจการและพัฒนาประเทศดีกว่า หน้าที่ของรัฐบาลหรือคนที่กำหนดนโยบายเกี่ยวกับเรื่องภาษีนั้น จึงอยู่ที่การประเมินว่าเราจะได้อะไรและเสียอะไร ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเก็บภาษี สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งจะปรากฏขึ้นมาไม่นานนี้ก็คือเรื่องของ globalization โดยเฉพาะในด้านของตลาดทุนและตลาดเงินที่ทำให้การลงทุนข้ามพรมแดน หรือไร้พรมแดนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเป็นไปได้อย่างสะดวกที่ทำให้กิจกรรมการซื้อขายนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง โดยเฉพาะที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาด้วย เพราะนี่อาจจะทำให้การบังคับใช้ในเรื่องของการเก็บภาษีไร้ผล หรือมีผลน้อยลงไปมาก พูดง่ายๆ คุณจะเก็บเท่าไหร่ก็ได้ แต่นักลงทุนก็มีทางเลือกที่จะไปหาที่ที่มีต้นทุนต่ำกว่า และมีคุณภาพที่สูงกว่าได้ นั่นหมายความว่าผู้กำหนดนโยบายจะต้องคำนึงถึงการแข่งขันที่มาจากตลาดอื่นหรือประเทศอื่นด้วย พูดง่ายๆ การกำหนดนโยบายจะต้องดูที่อื่นด้วย ไม่สามารถที่จะคิดแค่ในประเทศอย่างสมัยก่อนที่คนใช้บริการไม่มีทางเลือก ในมุมมองของนักลงทุนที่ซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หรือเหรียญคริปโตนั้น แน่นอนว่าแทบทุกคนต่างก็ไม่น่าจะเห็นด้วยกับการเก็บภาษีใหม่ เพราะนี่ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น โดยที่ประโยชน์ที่จะได้รับแทบจะไม่มี เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ นักลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นเองนั้น คิดว่ากระบวนการลงทุนของตนเองนั้น ได้ก่อให้เกิดบริษัทและกิจการต่างๆที่เติบโตก้าวหน้าขึ้นมาก และได้จ่ายภาษีมาไม่รู้กี่รอบ พูดก็พูด บริษัทในตลาดหลักทรัพย์นั้นจ่ายภาษีมาก และเลี่ยงภาษีน้อยกว่าบริษัทนอกตลาดมากแค่ไหน ทุกคนก็รู้กันดีอยู่ ภาษีที่เสียไปนั้นน่าจะมากกว่าภาคธุรกิจอื่นด้วยซ้ำ ทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีนิติบุคคลที่บริษัทได้จ่ายไปแล้ว และภาษีอื่นๆ รวมถึงภาษีจากปันผลก็ต้องจ่ายเต็ม การที่จะเก็บเพิ่ม เช่นภาษีกำไรจากการขายหลักทรัพย์ หรือภาษีจากการซื้อขายหลักทรัพย์นั้น ก็อาจจะเป็นภาษีซ้ำซ้อน มาถึงจุดนี้ดูเหมือนว่าเรื่องภาษีบางอย่างที่กำลังเสนอนั้น คงต้องออกมาไม่ช้าก็เร็ว ดังนั้นมาดูกันว่าผลกระทบต่อภาพใหญ่ของประเทศ และนักลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไร เริ่มจากภาษีการซื้อขายหุ้นที่จะคิดเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการซื้อขายนั้น สำหรับนักลงทุนระยะยาว หรือแม้แต่นักลงทุนระยะสั้นที่ไม่ได้เล่น Day Trade หรือวันต่อวัน จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากนัก เพราะเมื่อคิดรวมกับค่าคอมมิชชั่นที่ค่อนข้างต่ำมากสำหรับตลาดหุ้นไทย ก็แค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับอีกหลายประเทศแล้วก็ไม่ถือว่าสูงมาก อย่างไรก็ตามสำหรับพวก High Frequency Trade หรือพวกที่เทรดเร็วมาก และบางทีก็ใช้หุ่นยนต์เทรด ก็จะมีปัญหามาก และอาจจะต้องหยุดไปเลย ซึ่งนี่ก็จะทำให้สภาพคล่องในตลาดหุ้นไทยลดลงไปมาก และก็อาจจะส่งผลให้ดัชนีหุ้นหงอยลงไป ความนิยมในการซื้อขายหุ้นในตลาดลดลง ส่งผลให้ค่า พี อี ของหุ้นและตลาดต่ำลงมาก ต้นทุนการเงินของบริษัทจดทะเบียนสูงขึ้น อย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วผลกระทบก็อาจจะไม่มากอย่างที่คิด โดยเฉพาะในยามที่คนไทยยังค่อนข้างสนใจลงทุนในตลาดหุ้น เช่นในปัจจุบัน ภาษีกำไรจากการขายหุ้น ซึ่งยังไม่ได้มีการนำเสนอให้นำมาใช้นั้น ถ้าเกิดขึ้นก็น่าจะมีผลกระทบที่รุนแรงกับตลาดหุ้นไทยมากกว่ามาก เหตุผลก็เพราะว่านักลงทุนโดยเฉพาะที่เป็นนักลงทุนระยะยาวที่ทุ่มเทกับการลงทุนและหลายคนนั้นลงทุนเพื่อชีวิต คือลงทุนเพื่อให้หุ้นเติบโตขึ้น และหวังว่าจะเก็บไว้ใช้ยามเกษียณนั้น จะถูกเก็บภาษีกินไปมากจนยากที่จะสร้างพอร์ตให้โตเร็วอย่างที่คิด เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เวลาหุ้นตัวไหนทำกำไรมาก ก็จะถูกหักภาษีมาก ในขณะที่หุ้นที่ขาดทุนก็ไม่สามารถที่จะนำมาลดภาษีลงได้ ผลก็คืออัตราภาษีจริงๆของการลงทุนทั้งพอร์ตน่าจะสูงมาก ซึ่งทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยคุ้ม ทางแก้ก็คือเลิกลงทุน หรือไม่ก็ไปลงทุนต่างประเทศ ซึ่งจะไม่มีภาระภาษีตัวนี้ นอกจากนั้นเจ้าของธุรกิจที่คิดจะเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายหุ้นในตลาด ก็คงจะอยากเข้าน้อยลง เหตุผลก็เพราะว่าถ้าอยากจะขายหุ้นก็จะถูกภาษีกำไรจากการขายหุ้นสูงมาก เพราะหุ้นเดิมมักจะมีราคาต้นทุนต่ำมาก คือต้นทุนอาจจะเท่ากับราคาพา ในขณะที่ราคาตลาดมักจะสูงกว่ามาก บางทีเป็นสิบเท่าหรือร้อยเท่า ดังนั้นตลาดหุ้นก็น่าจะโตยากเช่นเดียวกับการระดมเงินเพื่อการลงทุนในธุรกิจก็คงจะด้อยประสิทธิภาพลงมาก ในกรณีของเหรียญคริปโตที่จะต้องเสียภาษีกำไรจากการขายเหรียญนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เหตุเพราะว่าราคาคริปโตขึ้นลงแกว่งตัวสูงมาก คนเล่นมักจะต้องขายถ้าราคาขึ้นไปแรง การขายทุกครั้งจะต้องเสียภาษี แต่เวลาขาดทุนไม่ได้คืน ผลก็คือโดยเฉลี่ยอัตราภาษีจริงนั้นจะสูงลิ่วจนไม่คุ้มที่จะเล่น ดังนั้นในความรู้สึกของผมก็คือ ถ้าทำจริงๆก็มีโอกาสเกิดหายนะของตลาดซื้อขายคริปโตในเมืองไทย คนที่อยากจะเล่นก็ต้องหันไปใช้แพลตฟอร์มของต่างประเทศ เงินภาษีรัฐก็คงไม่ได้อยู่ดีครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโลกในมุมมองของดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนั่นเองค่ะ ทุกท่าน คิดเห็นยังไงกับการเก็บภาษีหุ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และภาษีคริปโตคะ ซึ่งแน่นอนว่าเอาจริงๆนะ ในเรื่องของการเก็บภาษีเนี่ยจิมก็ไปคุยกับหลายๆท่านใช่ไหมคะ ทั้งฝั่งของ นักเก็งกำไรนะคะ แล้วก็นักลงทุน ส่วนใหญ่นักลงทุนอาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่เขาจะมีปัญหาในการที่เวลาที่จะต้องมีการปรับพอร์ตใช่ไหมคะ อย่างดอกเตอร์นิเวศน์เองเนี่ย ท่านก็มีการปรับพอร์ตการลงทุนในตลาดหุ้นไทย เพราะว่าจากนี้ไปก็คือไม่ยั่วยวนละนะคะ ไม่ยั่วยวน และส่วนใหญ่เนี่ย ดร.นิเวศน์ท่านจะไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามมากกว่า ขนาดตลาดเวียดนามที่ว่ากลับมาดีและดีและน่าจะดีต่อไป อาจารย์ท่านยังมีการปรับพอร์ตในหุ้นบางตัวบางกลุ่มออกไปด้วยนะคะ จิมคิดว่าการที่ท่านมีการปรับพอร์ตตลาดหุ้นไทยเนี่ย นอกจากมันไม่โตแล้วจิมว่าเรื่องภาษีก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะ เพราะว่าถ้าอาจารย์ท่านขายออกไปก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีการประกาศเก็บ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าระดับการขายของท่านเนี่ยต้องโดนแน่ๆนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ากำไรมันก็อืมมันก็ไม่มีใครที่จะอยากเสียภาษีตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ามันซ้ำซ้อนจริงๆ อย่างที่อาจารย์ท่านบอกนั่นเองนะคะ และก็ในฝั่งของเสี่ยป๋องเองที่จิมพูดคุยมาเนี่ย เสี่ยป๋องคือหลายๆท่านเขายินดีเสียภาษีนะ แม้แต่ดร.นิเวศน์เองนะคะ ทุกๆท่านเนี่ยแหละ ท่านยอมจ่ายภาษีกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้มันทำให้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยถ้ามีการประกาศเก็บภาษีจริงขออย่างเดียวเสี่ยป๋องบอก ขอในการที่จะบอกก่อนล่วงหน้าสักมากกว่า หก เดือนขึ้นไป บอกล่วงหน้าจะดีที่สุด หก เดือนขึ้นไปด้วยนะคะ แต่ดร.นิเวศน์ตอนนั้นที่จิมเคยคุยท่านบอกแบบนี้ค่ะว่า คือถ้าจะเก็บเนี่ยขอให้โควิดมันหายไปก่อนได้ไหม มันซาลงไปแบบสัก สองถึงสาม ปีค่อยมาเก็บเรื่องภาษีเนี่ยไม่ต้องรีบเก็บเพราะว่ามันจะมันจะทำลายบรรยากาศการลงทุน เรียกได้ว่าทำลายเสน่ห์ของตลาดหุ้นไทยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยทุกๆท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการเก็บภาษี อ๋อ หลายท่านอาจจะมองว่า อุ๊ย ฉันเทรดเดือนนึงไม่น่าจะถึงล้านนะ ลองคิดคำนวณง่ายๆ หนึ่งเดือนเนี่ยเราเทรด ยี่สิบ วัน เอา ยี่สิบ วันพอนะคะ เทรดวันละ ห้าหมื่น ถ้าท่านเทรดวันละ ห้าหมื่น แสดงว่าท่านถึง หนึ่ง ล้าน ก็ต้องจ่ายภาษีไปนะคะ ล้านละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็อยากให้ทุกๆท่านวางแผนการลงทุน วางแผนการเทรดกันให้ดีนะคะ แล้วก็จะไปลงทุนอะไรเนี่ยก็ขอให้ได้แต่กำไรละกัน จิมขออวยพรแบบนี้เพื่อที่จะไปจ่ายภาษีกันได้ด้วยเนาะสุดท้ายนี้ค่ะทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจิมด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้จิมหน่อยนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างส่งหัวใจกันได้เช่นเดียวกันค่ะ มีอะไรอยากให้จิมปรับปรุงตรงไหน ก็บอกกันมาได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็บางทีจิมอาจจะพูดคำศัพท์หรือว่าออกเสียงไม่ถูกต้องจิมต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลยจ้า สวัสดีค่ะ